เกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาทุกคนไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนครับ ทีมชาติไทยพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียไป ห้า ประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม นะครับที่ประเทศกาตาร์ซึ่งทางเพจ On Sport ครับซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาหรือฟุตบอลของทางเวียดนามเนี่ยก็ลงข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็พาดหัวตัวใหญ่เลยครับ บอกว่าไทยศูนย์ซาอุห้าแล้วก็พาดต่อไปว่าไทยต้องพบกับฝันร้ายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแชมเปี้ยน โอ้โห เรียกว่าเป็นพาดหัวนี่เรียกแขกพอสมควรเลยครับ ซึ่งก็ ถ้ายังจำกันได้นะครับตอนที่ไทยชนะอิรักในนัดแรกครับ ก็โอ้โหมีแต่เสียงชื่นชมโอ้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่บอกเลยครับสำหรับเกมนี้พลาดเมื่อไหร่เป็นโดนครับ เรียกว่าเละเทะเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทางแฟนๆชาวเน็ตของทางเวียดนามเนี่ยจะมีความคิดเห็นกับผลการแข่งขันของเกมนี้ยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกเลยครับ เปิดวอลเลยครับ บอกว่าที่ชนะอิรักได้เนี่ยคงเป็นอุบัติเหตุทางลูกหนังสินะ โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บจี๊ดครับ โอ้โห คนนี้ เปิดวอลได้สวยมากครับ คนต่อมาครับบอกว่าปีศาจเหรอ มันก็แค่ในนิยายแหละ เพราะเกมนี้เนี่ยเขาแข่งกันเพื่อที่จะได้ไปโอลิมปิก พวกเขาเลยจริงจังกันไม่ได้มาแบบเล่นๆ นี่ แล้วคนเวียดนามครับก็มาต่อว่า ใช่เลยแหละ อาเซียน โดยเฉพาะไทยที่คิดว่าตัวเองเก่งมาก นี่ อีกคนมาเม้นต่อเลยครับว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ถ้าคุณชนะนัดแรกแล้วคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดหรือสูงส่ง แล้วก็นัดต่อมาคุณอาจโดนบทขยี้ได้ ทีมในอาเซียนเมื่อไปเล่นระดับเอเชียต้องรู้ตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน นี่คือบทเรียนสำคัญที่เวียดนามต้องเรียนรู้เอาไว้ในนัดหน้า โอ้โห เรียกว่ามาเละเทะจริงๆครับ จากที่นัดก่อนๆที่แบบว่าอ่าชื่นชมอะไรเงี้ยเราคืออาเซียน we are brother อะไรเงี้ยฮะ ต่อมาครับเขาบอกว่าพวกเขาอันนี้น่าจะหมายถึงนักเตะซาอุนะครับ พวกเขาเคยเจอกับโรนัลโดมาแล้ว ยิ่งได้เจอพวกเขาก็ยิ่งเก่งขึ้น ส่วนคนไทยก็ได้แค่ตะลึง นี่ประมาณว่าแบบเขาเจอนักเตะระดับโลกมาแล้วอะไรเงี้ยในลีกเขาอะไรเงี้ยในลีกซาอุอะไรเงี้ยครับโรนัลโดไปเล่นแล้วก็นักเตะอาจจะพัฒนาฝีมือขึ้นส่วนไทยนี่แบบโอ้โหเจอแล้วตะลึงอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่ามันง่ายมากสำหรับซาอุที่จะทำให้ไทยเวียนหัว ฉันว่า ห้าศูนย์ มันยังน้อยไปนะ นี่โอ้โหบอกเลยว่าคนนี้นี่เจ็บแสบอีกแล้วครับเออคือแบบว่า จริงๆน่าจะเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยนะฮะอืมต่อไปครับเขาบอกว่าเบอร์ยี่สิบของซาอุลงมาเพื่อฟรีสไตล์ฟุตบอลนี่อารมณ์แบบอารมณ์ลงมาเพื่อแบบมาเล่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยมั้งฮะอ่า ต่อมาครับเขาบอกว่าถ้าซาอุมาเจอเวียดนามแล้วก็พวกเขาคงตลกจนไม่สามารถเล่นบอลได้นี่อีกคนก็มาบอกว่าถ้าเวียดนามเล่นเหมือนเมื่อนัดก่อนน่ะคงโดนซาอุถล่มมากกว่าไทยสองเท่าแน่ๆนี่แล้วก็เจ้าตัวครับก็เลยมาตอบว่าเอ็งไม่เข้าใจมุกข้าเลยอ่าคือถ้าจำกันได้นะครับก็นัดก่อนนะครับที่เอาชนะคูเวตไปได้เนี่ย แฟนบอลเวียดนามก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับกับผลการแข่งขันเพราะรู้สึกว่าทีมเล่นอะไรอย่างนี้ดูตลกเหลือเกินก็เลยแซวประมาณว่าแบบโหถ้าซาอุมาเจอนี่คงมัวแต่ขำว่าเวียดนามเล่นอะไรจนเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยครับอ่าประมาณว่าเพื่อนไม่เข้าใจมุกเขาอะไรอย่างนี้ ต่อมาครับเขาบอกว่าเอ่อไม่แน่ใจว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นนะเขาบอกว่าไทยยังขาดผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างเหงียนมินกวงคือเบอร์ยี่สิบสองของเวียดนามนี่ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหงียนมินกวงเขาแบบความสามารถอะไรแค่ไหนนะครับซึ่งก็เลยไม่รู้ว่าทางเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาจะแบบพูดเล่นหรือพูดจริงหรืออะไรยังไงนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าวงการฟุตบอลไทยต้องสะเทือนอีกครั้งนี่ประมาณว่าแบบ ความพ่ายแพ้นัดนี้น่าจะแบบสะเทือนไปทั้งวงการเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ อีกคนก็มาต่อเลยครับบอกว่ากำลังบินอยู่เหนือเมฆดีๆซาอุก็ถีบตกลงมาสู่พื้นดิน <laughs> เออประมาณว่าแบบไทยกำลังแบบว่ายิ้มแย้มนะครับจากชัยชนะเหนืออิรักนะครับพอมาโดนเจอซาอุนี่โอ้โหเรียกว่า กระทืบลงดินเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับก็บอกว่าเป็นทั้งเกมที่ดีและแย่โชคดีนะที่แพ้ถ้าเป็นเวียดนามแล้วก็โลก Facebook คงวุ่นวายกันแน่ๆ <laughs> อันนี้อารมณ์แซวตัวเองนะถ้าเกิดแบบว่าเวียดนามแพ้คงแบบเละเทะอะไรเงี้ยแบบ Facebook คงแบบด่ากันจ้าละวันอะไรประมาณนี้มั้งครับ ต่อมาครับคนนี้ผมชอบนะเขาแบบเออน่ารักดีน่ารักดีบอกว่าไทยสบายใจได้เดี๋ยวเวียดนามแก้แค้นให้นี่อารมณ์แบบเอ้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้เองน้องอะไรเงี้ยแบบเออตลกตลกน่ารักน่ารัก ซึ่งนอกจากผลการแข่งขันแล้วเนี่ยทางเพจ On Sport ครับก็มีการพูดถึงตารางคะแนนของกลุ่มเราด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็พาดหัวตัวใหญ่อีกแล้วครับบอกว่าสถานการณ์ในกลุ่ม C ค่อนข้างตึงเครียดสำหรับทีมชาติไทยอ่าก็เรียกว่าน่าจะดูน่าตกใจครับเพราะว่าประตูได้เสียเราก็ก็เป็นรองอยู่แล้วก็ในเรื่องของแต้มนะครับที่มีสามแต้มเท่ากับอิรักเนี่ยความได้เปรียบเสียเปรียบก็อาจจะน่าตกใจเล็กน้อยว่าเอ๊ะเขาเรียกว่าเป็นน่ากังวลใจแล้วกันนะครับก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อย่างคนแรกครับก็น่าจะเห็นต่างนะครับเขาบอกว่าฉันไม่เห็นว่ามันน่ากังวลตรงไหนนะนัดสุดท้ายเนี่ยถ้าไทยชนะทาจิกิสถานแล้วซาอุให้เสมอกับอิรักเนี่ยซาอุก็จะเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มส่วนไทยก็จะเข้าเป็นที่สองอ่าน่าสนใจครับผม ต่อมาครับเขาบอกว่าฉันว่าไทยยังได้เปรียบอิรักอยู่นะและอีกคนก็เลยมาต่อครับบอกว่าปัญหาอยู่ที่ซาอุนี่แหละถ้านัดสุดท้ายอิรักชนะแค่ลูกเดียวต่อให้ไทยกดทาจิกิสถานถึงหนึ่งร้อยลูกยังไงก็ตกรอบอยู่ดีอ่าอันนี้เขาก็พูดถูกนะครับถ้าเกิด อิรักชนะซาอุเนี่ย ในเรื่องของประตูได้เสียมินิลีกเนี่ย คือมันจะเกิดหกแต้มเท่ากันครับคือซาอุอิรักแล้วก็ไทย หกแต้มเท่ากันแต่ว่ามานับในมินิลีกเนี่ย อิรักน่าจะเป็นทีมที่ได้ประตูได้เสียที่ดีกว่าแล้วก็ได้เข้ารอบไปในฐานะอันดับสองของกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดอิรักชนะแค่ลูกเดียวเนี่ยต่อให้ไทยยิงตั้งร้อยลูกก็ตกรอบอยู่ดีนะครับ คนต่อมาครับบอกว่าอิรักแพ้ซาอุชัวร์อยู่แล้วล่ะ ดังนั้นเนี่ยไทยแค่เสมอกับทาจิกก็เข้ารอบได้แล้ว คืออิรักเนี่ยหมดสิทธิ์เข้ารอบไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หลังจากที่แพ้ไทยในนัดแรกนี่นะครับ อีกคนก็เลยมาบอกว่าฉันว่าโอกาสของไทยเปิดกว้างมากเลยล่ะ หลังจากที่อิรักแพ้ให้กับไทยเขาก็มีโอกาสตกรอบสูงมาก ยกเว้นว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในนัดสุดท้ายนั่นแหละ อ่านี่ก็อย่างที่อ่าคนก่อนๆเขาพูดนะครับว่าถ้าเกิดเอ่ออิรักชนะขึ้นมาเนี่ยโอ้โหงานงอกสำหรับทีมชาติไทยเลยล่ะครับ แต่เชื่อว่าเอ่อซาอุไม่น่าจะพลาดนะครับ ไม่น่าจะพลาด ก็เนี่ยแหละครับ คนต่อมาก็เลยบอกว่ากลุ่มนี้ซาอุมั่นใจได้เลยว่าเข้ารอบ ส่วนไทยนั้นแค่ไม่แพ้ในนัดสุดท้ายก็จะเข้ารอบตามไป เพราะซาอุคงไม่โง่พอที่จะแพ้แล้วยกที่หนึ่งของกลุ่มให้อิรักหรอกนะ อีกคนก็เลยบอกว่าเข้ารอบอยู่แล้วล่ะ อยู่ที่ว่าจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าจริงๆแล้วซาอุน่าจะเข้ารอบแน่ๆ เพียงแต่ว่า อยากจะเข้าเป็นที่หนึ่งหรือสองเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเข้าเป็นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเจองานเบาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าเป็นที่สองเนี่ยอาจจะเจอที่หนึ่งของอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นอุซเบย์หรือทีมอื่นๆที่แข็งกว่านะครับ ก็ต้องดูแหละครับว่าซาอุจะเลือกยังไงนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าไม่เป็นไร ฉันคิดว่าไทยจะมีอันดับเหนือกว่าอิรัก และจะจบที่อันดับสองของกลุ่ม อ่า อันนี้ก็เรียกว่ามั่นใจว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบได้นะครับ ต่อมาครับนี่บอกเลยนัดสุดท้ายใสๆไทยแลนด์ชนะนี่ขอบคุณครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยไทยยังมีโอกาสนะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่รู้หรอกอ่าอันนี้ก็ถูกต้องครับ คือตามทฤษฎีเนี่ยมันก็ว่ากันได้นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าตามความเห็นของฉันเนี่ยคิดว่าปีนี้จะมีสามทีมจากอาเซียนเข้าสู่รอบ quarter final นะ ก็คือเวียดนาม อินโดนีเซีย และไทย แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไงอ่านั่นนะครับ คิดว่ายังไง จะเป็นสามทีมนี้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้อง ต้องรอลุ้นรอดูกันนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนี่ผมชอบมากเลยหลังจากที่แบบว่ามีวิเคราะห์กันมามากมายเลย พี่คนนี้เป็นคนไทยเลยครับ เข้ามาบอกเลยครับว่าขอบคุณคนเวียดนามที่สนใจประเทศไทย นี่ขอบคุณจริงๆครับ ก็เรียกว่าฟุตบอลอาเซียนเนี่ยก็เรียกว่าได้รับความนิยมครับ นักเตะทีมชาติไทย ผมว่าก็ในอาเซียนเนี่ยเป็นทีมที่หลายๆทีมในอาเซียนจับตามองอยู่เช่นกันนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไปแล้วครับ ในนัดสุดท้ายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เราจะมีสิทธิ์เข้ารอบ ไปได้ลึกแค่ไหนนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทย ในเกมพบกับซาอุเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดต่อไปจะมีเรื่องของคอมเมนต์เกมไหนน่าสนใจหรือว่าประเด็นต่างๆในโลกออนไลน์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะหามาอ่านให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางเกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ